ครับสวัสดีครับวันนี้ครับวันที่ 5 นะครับพฤศจิกายนนะครับ2563ครับวันนี้นะครับผมได้มาเยี่ยมชมสวนพี่ดำนะครับที่บ้านพงหยานะครับทุเรียน2ไร่นะครับปลูกได้48ต้นนะครับครับปีนี้นะครับสำหรับปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะครับปี6เข้า62นะครับ ครับได้ทดลองเอาไว้นะเอาไว้ลูกนะครับแต่ไม่ได้ทุกต้นนะครับปีนี้ตั้งใจจะเอาดอกและเอาผลทุกต้นเลยนะครับพร้อมยังครับพร้อมแล้วผมจะพาไปเยี่ยมไปชมนะครับว่าช่วงนี้นะครับทุเรียน สวนพี่ดำนะครับผลที่2ไร่ปลูกได้ 4ผมจะพาไปเยี่ยมไปชมและไปดูกันนะครับว่าทุเรียนสวนสาวของพี่ดำนี่อายุ4ปีกว่าเข้า5ปีแล้วนะครับช่วงนี้นะครับครับเดี๋ยวไปดูว่าช่วงนี้นะครับว่ามีการออกดอกแล้วหรือยังครับหลังที่พายุถล่มเข้ามาหลายลูกเลยนะครับ
ครับ 48ต้น
นี่นะถือว่าภายในทรงพุ่มมีฟาร์มเรียบร้อย มากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีดอกมาประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ายังไม่มีนะครับ แต่ต้นนี้นะครับที่ผมสังเกตมองดูแล้วนะครับก็เริ่มจะมีตาดอกนะเริ่มจะมีไข่ปลานี่ ยังไม่เห็นนะครับช่วงดอกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกหลายต้นนะครับ ไปเลยครับเราไปเดินไปชมกันดูเรื่อยๆนะครับ ครับที่ผมจะพาไปดูอีกหลายๆต้นนะครับครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ ยังครับยังไม่มียังไม่ออกครับแต่ผมคิดว่าอีกไม่กี่วันครับไม่เกินอาทิตย์ครับเพราะว่า ลำต้นหรือว่ากิ่งเขาค่อนข้างที่ จะแห้งแล้วนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าปีนี้ยังไงนะครับก็คงจะต้องทำให้ออกทุกต้นนะครับว่าเพราะว่าปีที่ผ่านมานะครับแค่ให้หัดไว้ลูกเป็นปีแรกนะครับ อ้าวนี่นะฮะนี่นะครับผมว่าน่าจะเป็น ตาดอกแล้วนะครับ ถือว่า มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับสำหรับตาดอกนะครับระยะนี่นะครับ วันนี้นะครับวันที่5นะครับพฤศจิกายน2563ตอนนี้เรียนสวนสาวของพี่ดำนะครับ มีออกดอกแล้วครับ ระยะไข่ปลานะครับถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมมากเลยนะครับออกมาเกือบทุกกิ่งเลยนะครับผมคิดว่าอีกประมาณไม่กี่วัน 2-3 วันนะครับน่าจะยืดออกมาให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหลายต้นนะครับนี่นะครับทุเรียนนะครับปลูกเท่ากันครับปลูกพร้อมกันเลยนะครับแต่ความสมบูรณ์ของต้นก็คงจะแตกต่างกันไปนะครับจะมี ต้นอะไรเล็กมากนะครับต้นใหญ่บ้างนะครับแล้วก็กิ่งเล็กกิ่งใหญ่มากนะครับนี่นะคือความพร้อมนะครับ นี่ฮะระยะไข่ปลานะครับระยะไข่ปลานะครับเริ่มมีแล้วครับออกมาแล้วนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับการที่ได้ตัดแต่งกิ่งแขนงไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้การสังเคราะห์แสงหรือสร้างคลอโรฟิลล์นะครับ และแสงแดดนะครับที่ส่งมาถึงโคนต้นถึงใต้กิ่งครับทำให้การออกดอกออกผลหรือติดดอกตกผลเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ นี่นะครับนี่ฮะยืดออกมาให้เห็นชัดแล้วนะครับ กิ่งต่ำๆนะฮะนี่ครับทุเรียนระยะ อายุประมาณ4 ปีหรือ 4 ปีฝ่านะครับเข้า 5 ปีแล้วนะครับสำหรับปีหน้านะครับถ้าปีหน้า 64 ก็จะเข้าเป็น 5 ปีแล้วนะครับนี่ครับคือความพร้อมครับของชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับที่การดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ พร้อม ให้น้ำให้ปุ๋ยหรือฉีดยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรค แมลงหรือว่าเชื้อราต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะการจะให้ปุ๋ยไม่ว่าจะทางดินหรืออาหารรองอาหารเสริมทางใบนะครับ เป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราถึงจะได้ทุเรียนที่มาตรฐาน GAP นะครับ แล้วก็จะเอาดอกออกผลตามที่เราต้องการตามระยะเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ นี่นะครับ คือความพร้อมของชาวสวนชาวเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับ ครับและนี่นะครับ ผมจะสังเกต ให้ดูนะฮะนี่ครับคือ ได้มี การเตรียมความพร้อมครับสำหรับ ต้นทุเรียนครับ หรือสรีระของต้นทุเรียนครับ ผมจะให้ดูครับภายในทรงพุ่มนี่นะครับ ไม่ว่าจะกิ่งแขนงนะครับ กิ่งแขนงหรือกิ่งน้ำค้างนะครับ ก็ได้มีการเตรียม แต่งหรือว่าเตรียมปรับปรุงความโล่งความโปร่งนะครับ ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะต้นนี้ถือว่า ออกทุกต้นนะฮะออกทุกกิ่งเลยนะครับนี่นะครับ ของสวนพี่ดับนี่ครับ มีการเตรียมความพร้อมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่นะฮะเพราะนั้นช่วงที่ออกดอกนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาแต่งกิ่งแขนงหรือว่ากิ่งน้ำค้างครับ เพื่อให้กระทบเทือนตาดอกนะครับ นี่นะถือว่าเตรียมความพร้อมไว้อย่างดีเลยนะครับ ครับนี่นะครับการที่ได้ดูแลและได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับทำให้เกิดความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ช่วงที่เราสะสมอาหารนะครับจะมีความพร้อมพอดีเลยนะครับ เพราะว่าการดูแลหรือการบำรุงใบหรือบำรุงต้นนะครับ หรือใช้ในช่วงของการเจริญเติบโตของทางลำต้นและใบนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 120 วันถึง130 วันพอดีนะครับ นี่นะฮะการเตรียมความพร้อมนะครับนี่ครับ นี่นะฮะถือว่า ช่วงนี้ก็เป็นระยะไข่ปลานะครับ ผมมองเปอร์เซ็นต์ดูแล้วนะครับสวนสาของพี่ดำนี่บนที่2ไร่นี่จะ 80% ฮะที่ออกดอกยังไม่ทุกต้นนะครับ แต่ว่า 80% นะครับ ผมเชื่อว่าประมาณภายในสักวัน2วันนี้นะครับ คงจะออกทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับการเตรียมความพร้อมนะครับเป็นสิ่งที่ดีแบบนี้นะครับ นี่ฮะ จากสวนพี่ดำนะครับจะมีอยู่2ไร่นะครับจะมี1ไร่2ไร่และ3ไร่นะครับตอนนี้ผมพามาดูสวน2ไร่ก่อนนะครับ แล้วผมจะคอยไปติดตามดูอีกสวนนะสวน1ไร่ก็กับ3ไร่นะครับ ใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันครับใช้ปุ๋ยสูตรเดียวกันทำเหมือนกันเลยนะครับต้นเล็กต้นใหญ่ทำเหมือนกันนะครับเพียงว่าการใส่ปุ๋ยก็มากน้อยก็ไปตามอายุหรือว่าไปตามทรงพุ่มของต้นนะครับ นี่นะฮะ คือความพร้อมนะครับไม่ว่าจะกิ่งแขนงหรือว่า ใบที่รกหนารกทึบขึ้นไปก็มีการตัดแต่งเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพื่อ รองรับดอกนะครับเพื่อ ช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จแล้วนะครับสำหรับสวนพี่ดำนะครับเพราะตอนนี้ได้ออกไปประมาณ 80% แล้วนะครับ
กำลังจะบวมนะ นั่น
ครับวันนี้ครับผมก็ได้ไปเยี่ยมชมสวนอีกหนึ่งสวนนะนี่ครับถือว่ามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งเลยครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ออกถึง 100% นะฮะแต่เชื่อว่าอีกประมาณวันสองวันนะครับน่าจะออกทุกต้นแล้วนะฮะ
มันออกเริ่มปีมันเลย
ครับเนี่ยเริ่มปีแล้วนะครับ
เริ่มปี ดูนะ นู่นนะ มันเริ่มแล้วพอมันออกแล้วมันออกกิ่งเหล็กก่อนนะเดี๋ยวกิ่งเหล็กออกก็ กิ่งใหญ่ก็ไหลตามไปเรื่อยๆทุเรียนอ่ะสังเกตดูแล้วกันเลย
พื้นที่1ไร่นะครับ ปลูกได้24ต้นนะพี่เนาะ
24 ต้น
24ต้นใช้ระยะห่าง8คูณ8เนาะ
8 คูณ 8
8เมตรคูณ8เมตรเท่าว่า4วาคูณ4วา ครับแล้วพี่ปลูกได้หมดกี่ต้นครับเนี่ย
24
24ต้นเนาะ
พอดีลงตัวนะ
ครับถ้าปีแล้วได้กี่หมื่นเนี่ย40,000
80,000
อ๋อปีแล้ว 80,000แล้วปีนี้เอา 200,000เนาะ
200,000
ได้ครับได้ครับ 200,000เพราะว่ามันมีตั้ง24ต้นตีไปต้นละหมื่น
พอปีกายมันออกแค่7 ต้น
ปีแล้วออกแค่7ต้นเนาะ
มันไม่เสมอมีต้นดกอยู่3
ครับ
ต้นเนี่ย
ครับหลังนั้นก็ปรับไป
ปลายต้น30 ลูก
ครับ
20 ลูก
แต่
มีนั่นนี่ก็60 70 80เนี่ย
ครับ แต่ปีนี้มาใช้คลิปเรียนต้องเอาออกทุกต้น
เราออกต้น
ทำให้ออกทุกต้นจะไม่ใช้
แน่นอน
แน่นอนครับนี่แน่นอนครับ
แจ๋ว
บอกตอนใช้คลิปเรียนคือจะต้องให้ออกทุกต้นเลยนะครับ
พอปีกายมัน
นี่นะพี่เดี๋ยวเรามาดูตาดอกหน่อยพี่ไหนพี่พาผมมาดูตาดอกหน่อย
นี่ นี่ชัด
นี่ชัดเลยเนาะ ครับครับนี่ฮะ
ออกคุกกิ่ง เนาะออกคุกกิ่งเลย เนี่ยกิ่งเล็กๆออก
นี่นะครับนี่ครับผมจะซูมเอาต่ำๆดีกว่าพี่เนาะ
เนี่ย
ต่ำๆดีกว่าชัดดี ครับ นี่นะ
แจ๋วดิ แต่ทางนี้ดีกว่าทางนี้จะออกดีกว่าออกคนกิ่ง
นี่ ครับ
นี่เนี่ย
นี่นะไหน
ออก
พี่อยู่นั่นแหละ
เนี่ยคนกิ่งเนี่ยสวย
ครับครับ นี่นะออกคนกิ่งเลยนะครับถือว่า สวยมากเลยนะครับ
สุดยอด
ครับวันนี้ครับผมก็ได้มาเยี่ยมและมาชมสวนของช่างเหน่งนะฮะตอนนี้ ปลูกเล่นๆเนาะ24 ต้นครับ
<laughs> ปลูกเล่น
พอเขามีแล้วก็มีเนาะมีสวนยางด้วย
อ่า ยาง
สวนยางด้วยแล้วก็
ปลูกใหม่อีกปลูกใหม่อีก8
ต่อ
ไร่ อยู่หลังนู่น
อยู่หลังนะที่ผมเข้าไปเนาะอีก8 ไร่ปลูกแล้ว
แปด ปลูกแล้ว
ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ได้3 เดือน
แต่3 เดือนซื้อต้นพันธุ์มาต้นเท่าไหร่ครับ
คือต้น50ก็80
เป็นทุเรียน
หมอนแล้วก็พวงมณี
หมอนพวงมณี ครับ
แค่นั้นเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าจะลงไอ้พวงมณีสลับ
สลับกันก็หมอน
หลับก็หมอน เราชอบมองงี้นั่นแหละ
ครับถือว่าออกเยอะนะพี่เนาะ ครับถ้าพี่ฉีด
โอ้ยพวกเนี่ยพอแล้วเนี่ยเอาขนาดนี้พอแล้ว
<laughs> กำลังสวยเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวก็ต้องฟาดทิ้งอีก
ครับเพราะช่วงนี้คือกระจายทุกต้นเลยเนาะ
แล้วทุกต้นเลยนะ
นี่ครับคือ
ทุกกิ่งเลยอ่ะ
กระจายทุกกิ่งเลย นี่นะครับ
แน่นอน นี่อาทิตย์เดียวเองอะเนี่ย
อาทิตย์เดียวนะที่ผมให้ก็ฉีดเลยเนาะ
อาทิตย์กว่าอาทิตย์4 วันอาทิตย์ ลงอาทิตย์หน้าก็ออกเลย10 วันออกเลย
10 วันออกเลยเนาะ พอฟอร์มต้นมาแล้ว แต่ของลูกสาวของน้องกิฟ
ยังไม่ออกเลย
ที่ผมเอามาให้ยังไม่ฉีด
ยังไม่ได้ฉีด
พ่อให้ทีหลังพ่อฉีดก่อน
ฉีดก่อน
พ่อเลยออกก่อน
แล้วมันให้น้ำด้วย
คือก็คุม
มันบอกว่ามันต้องไปให้น้ำแล้วมันไม่ให้โชบน้ำนั่นก็เบิ่งเลยชะงักใช่ไหม
ครับแล้วเขาไม่ยังไม่ฉีดด้วยไงเพราะตัวเนี้ยเขาเก่งเรื่องการออกดอกตามคนกิ่ง
ตามคนกิ่ง
อ่ะพวกท็อปเคก็พวกเทอร์โบไทโอแม็กเนี่ยและแคลเซียมและโบลอนเนี่ยเขาได้เน้นออกดอกได้กิ่งจะดีมาก
ต้นเขียว
เลยครับ
ทำไมจีเนี่ยจีออกดีนะ มันจะอัดน้ำอย่างนี้
ครับอัดน้ำได้เลยครับนี่อัดน้ำแล้วก็อัดน้ำก็คุมน้ำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราเผื่อบางต้นที่ยังออกยังไม่เต็มต้น
เนี่ยออกไม่ช้าเอาวันหลุดทิ้งเลย มันออกถึงกิ่งเลย
<laughs> เอาไว้ก่อนครับพี่ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนเราจะไว้ผสมเกสร เอาไว้ก่อนได้ไม่เป็นไร
มันออกทั่วเลยออกทุกต้นเลยนะ
ครับ
เนี่ยตัวนี้เขาเริ่มออกแล้วเนี่ย
เริ่มโอ้ยออกแล้วนี่พี่ไปดูกัน
เนี่ย นะมันก็ออกตามกันมาแล้วเนี่ย นะ
ครับ
มันก็ออกตามกันมาเนี่ยจะออกไปเรื่อยๆเห็นไหมนะ
ถือว่าออกทั่วทั้งกิ่งเลยเนาะ
ออกตัวจริงเนี่ยตามมันมาเรื่อยแล้วเนี่ย
ทั่วทั้งกิ่งเลย ครับ
ตามมาเรื่อย ของบนไปเช้ามองมันแล้ว
ขาวขึ้นเลย
เมื่อวานนะมองไม่ค่อยเห็นเลย
โอ้วันมองไม่เห็นแล้วนะมาวันนี้มองขาวขึ้นเลยเนาะ
พอเย็นปุ๊บมันเลย ออกไม่เพียบเลย
ที่จะเอา50 ลูกใช่ไหมแต่มันติดเองด้วย 50 ลูก
อ่า เองมัน
เราตั้งใจแล้ว70-80 ลูกเนาะ
อ่า
ถือว่ากิ่งสวยครับกิ่งนี้ต้นนี้น่าจะพี่จะซื้อกิ่งกระโดงมาปลูกหมดเลยเนาะ
ฮะกิ่งต้นสมัยก่อนซื้อตัวหนึ่ง25 บาทอ่ะ25ที่ว่าเล็กที่สุดอ่ะ
ครับอันนี้ผมเห็นกิ่งมันวนหมดเลยเนี่ย
มันมาแต่งเวลาเราขึ้นเราก็แต่งเอาไง
เพราะกิ่งมันวนรอบต้นเลยน่าจะจับฟุกจับพัดจับถูมาการกิ่งกระโดงมาแต่เราไม่ได้เลือกกันเนาะว่าจะกิ่งกระโดงให้กิ่งข้างแต่ได้มาเป็น
อืม อ่า ไม่ได้เรียกอ่ะ อ่า
กิ่งกระโดงเลย
อ่า
กิ่งวนรอบต้น
เดี๋ยวมวนเราตนเล่น เราไปกายดกตรงนี้ เป็นหนาเป็นตาเลยตอนเนี้ย
แต่ต้นนี้ครับต้นนี้ได้คิดได้
ตัวนี้100กว่าลูก
ต้นนี้เนาะ
อ๋อ 110 ลูกอ่ะ
โอ้ ลูกประมาณกิโลเนี่ย3 โล
อันนี้3 โลถึง
2 โล 8ยันของพี่เน่งนี่กี่ปีครับส่วนนี้
ตัวนี้5 ปีนี้พอดีเลย
โอ้ถือว่าต้นใหญ่นะเนี่ย
5 ปีนี้เต็มๆเลยเนี่ย
ถือว่าต้นสมบูรณ์นะ ต้นใหญ่เนี่ย 5 ปี
เขาว่า4 ปีให้มีลูก4 ปีปีกาย4 ปี
ครับ ครับ
มีลูกแล้วก็ปี ที่ 3ก็มีลูกมีลูกมีน้อย
แล้วของน้องกิฟ แล้วของกิฟอ่ะกิฟกี่ปีอ่ะ
คิดถึง3 ปี
เหรอ
3 ปีกว่าๆกับ4 ปีเนี่ย
ถือว่าของพี่นี่ถือว่าต้นสมบูรณ์ ครับ
ให้ลูกมัน
ไวตายไป
ครับพอมันยืดแล้วมันจะยืดเลยครับ จะยืดเร็ว แล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็ฉีดบำรุงดอกไปที่ใต้โคนกิ่งแหละครับ
ในเมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
ใต้ในทรงพุ่มแหละครับ
วันทีเลย
ครับนี่ครับคือความพร้อมและความสมบูรณ์ครับของเจ
2,500 ลูกก็ไว้เนี่ย
อืม
้าของสวนทุเรียนนะครับนี่ครับมีการเตรียมความพร้อมครับกิ่งขนงแขนงในคนหรือในทรงพุ่มมีการที่เตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะพี่เนาะ
อ่า
พี่เน่งคือเราเตรียมพร้อมกันเลยเรารับดอกเลยเนาะแต่ถ้าบางสวนบางคนเนี่ยเขาไม่รอรับดอก
อ่า อ่า
เขาไม่ยังไม่แต่ง
มันยังไม่แต่ง
คือพลาดเสียโอกาสครับเพราะว่ามันไปแย่งดึงอาหารกันหมด
พลาด อืม ดึงอาหารหมด
ครับ
ต้องเตรียมไม่พร้อมเลยื
ค อต้องเตรียมพร้อมเลยฮะเตรียมพร้อมก่อนที่เอาดอกคือรอรับเขาอะ
อืม
ครับ เหมือนญาติเรามาบ้านเนี่ยเราเก็บบุ้งเก็บบ้านก่อนเดี๋ยวก็มาเก็บไม่ทัน
อ่า ใช่ พอไปถอยแหนงอ่ะมันจะช่ำ
ใช่ฮะ
มันจะช่ำมันไม่สมบูรณ์
พอมันทับเสร็จแล้วปุ๊บแทนที่มันจะออกดอกนะ
อ่า
มันกลับกลายเป็นซ่อมแซมตัวเอง
ซ่อมแซม มันซ่อมแซมตัวเองอีกผักหนึ่ง
อีกพักหนึ่งฮะตื้ออีกพักหนึ่ง
อ่า
แต่เผลอออกมาแทนที่เป็นตาดอกกลับกลายเป็นตาใบอีก
อ่าเป็นใบ
เพราะก็ต้องซ่อมแซมตัวเองไงฮะ
อ่า
ครับ อันนี้เราซ่อมแซมมันซ่อมแซมตัวเองเสร็จแล้วต้นทุเรียนพอถึงเวลาพักปุ๊บได้เวลาปุ๊บปลายฝนต้นหนาว
เรียบร้อยแล้ว เลย อืม
ออกดอกเลย
เขาบ้าน
ครับวันนี้นะครับหลังจากที่ได้มาลงสวนแล้วมาชมสวนหลายสวนนะครับรู้สึกว่า เป็นหน้าที่พอใจนะครับรู้สึก ทุกส่วนนะครับมีความพร้อมเพรียงกัน อย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ได้มีการออกดอกออกผลกันเกือบทุกสวนเลยนะครับ ครับและสุดท้ายนะครับวันนี้นะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับจากช่องลุยสวนไปด้วยกันครับ ท่านมีข้อติชมหรือมีข้อเสนอแนะตรงไหนนะครับชี้แนะตรงไหนนะครับยินดีรับใช้รับฟังครับ แล้วก็ จะลงไปปฏิบัติตามนะครับ หรือว่าท่านอยากรู้ตรงไหน อยากทราบเรื่องไหนนะครับ หรือว่าอยากทราบเรื่องอะไรนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ผมจะหา บทสรุปแล้วก็จะหาข้อมูลมาฝากนะครับ จากช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับ